สีสันปั่นสุขในวันสีชมพูนะวันนี้ตรงกับวันอังคาร อังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ขึ้นสี่ค่ำเดือนสามปีมะโรง อากาศเย็นๆพวกเราปั่นจักรยานไปอากาศเย็นๆไปด้วยกัน บนเส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม เยี่ยมมากๆเลย ไม่ต้องแข่งขันกับใครในเรื่องของความเร็ว ไปตามแรงของตัวเอง อ่า เป็นคอนเซปต์ของเรา สวสายเบิร์น อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้สุดยอดสุดยอด ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ เรียกว่า ออกมาปั่นจักรยาน ออกกำลังกายยามเช้าๆไปด้วยกัน ที่มีตรงกันเรามาเจอกัน ขอบคุณหัวหน้าของขบวนด้วยนะครับชาวพม่านาตาญี่ปุ่น น้ำใจใสปิ้งยิ่งกว่าน้ำชีบ้านผมเลยนะครับมองคุกิมิยะได้ทางห่างของณเดชน์รู้จักณเดชน์แต่ณเดชน์ไม่รู้จักนะครับเรากำลังปั่นนำให้เพลิดเพลินเพลิดเพลินไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากๆครับ